สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาสุ่มหาน้องกระต่ายบนดวงจันทร์กันนะเอาจริงๆ patch เนี้ยมันมาพร้อมกันอีก สอง ตัวนะคะ แต่ว่ามันเป็นการ cross over ระหว่าง Cookie Run Kingdom กับตัว Sonic เนาะ แต่ว่าไอ้สองตัวที่เป็น Sonic กับตัว Tails อ่ะ มันไม่ได้มีในกล่องสุ่มที่เราจะไปสุ่มกันนะคะ เพราะว่ามันมีได้เฉพาะในกิจกรรมเท่านั้น คือลองไปแล้วอ่ะ แต่ว่าเกลือไม่ออกมาสักเศษเลยแบบเอ้ยยากมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจนถึงกิจกรรมอ่ะจะออกมาให้เราหรือเปล่า โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่น้องกระต่ายบนดวงจันทร์กันก่อนดีกว่าเนาะว่าเราจะสุ่มออกมาหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปสุ่มน้องกระต่ายบนดวงจันทร์โหยชื่อยาวมาก เรียกว่าน้องกระต่ายละกันเนาะแบบว่าชื่อมันยาวจริงๆ เรียกไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูที่กล่องสุ่มของตู้นี้กันก่อนดีกว่านะคะ ว่า rate มันเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับน้องกระต่ายตัวนี้เราจะมีโอกาสได้หรือเปล่ามันบอกว่าเพิ่มอัตรา rate เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะคะ ของตัว rate ของตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หินวิญญาณอยู่ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็เท่ากับปกติแล้วกันเนาะสำหรับตัว epic เนาะที่ว่าเคยผ่านๆมาอะไรเงี้ยมันก็จะ rate ประมาณนี้แหละ ก่อนที่เราจะไปสุ่มเดี๋ยวเราขอไปสุ่มที่ตู้ระดับสูงกันก่อนดีกว่าเนาะเราจะใช้ตั๋วที่เรามีกันก่อนนะสี่สิบใบไปเริ่มสุ่มกันเลยโอ้ยสิบครั้งแรกโอ้ <laughs> มันเป็นรางร้ายอ่ะมันเป็นรางร้ายครั้งแรกก็คือรางร้ายแล้วอ่ะโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรนี่ยังเป็นตั๋วอยู่แต่ถ้าเป็นเพชรนี่ก็คือช้ำใจเหมือนกันนะคะครั้งแรกมาแล้วเป็นแบบเนี้ยปะโอ้ไม่ไม่ <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะมีเศษไหมโอ้ยได้เศษมาเศษหนึ่งมันก็ยังอุตส่าห์ออกให้มาเนาะโอ้โหอืมไปโอ้ยแม่งมันแอบกระตุกนิดหน่อยเมื่อกี้ตึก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  <laughs> ไม่จริงโอ้หุยอย่างเกลือคือแบบว่าอย่างเกลือ <laughs> อ้ายเกลือเกินไปแล้วโอ้ยสิบครั้งสุดท้ายของตู้ระดับสูงนี้มาโอ้ยครั้งนี้ขอให้ออกเธอโอ้ยมันออกมาตัวเดียวแบบนี้ก็ลุ้นไหมเนี่ยอ๋อเฮ้ยเอาจริงนี่จริงนี่มาที่ตู้เพิ่มอัตราเรทเลยดีกว่ากับตั๋วสามสิบใบก่อนที่เราจะไปสุ่มเพชรจริงๆเนาะโอ้ยเริ่มใจไม่ดีแล้วนะแค่แบบว่าตู้ระดับสูงก็เป็นแห้ง <laughs> แบบเป็นแห้งโอ้ยมาต่อเลย โอ๊ย ไม่จริง โอ้โอ้โหแดงได้เศษมาเดือโอ้ยพระเจ้าป่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีกยี่สิบครั้ง มา โอ้ โอ้ my god เฮ้ย โอ้ย skip สิ โอ้โห นี่เราสุ่มถูกตู้ไหมเนี่ย ก็ ก็ถูกตู้แล้วนะเราถูก เราสุ่มคุกกี้กระต่ายนะ โอ้ยแม่ง <laughs> เกลือจนแบบว่าพูดกระตุกกระตักไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้คือแบบว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว โอ้ยสิบครั้งสุดท้ายของตั๋ว อุตส่าห์เก็บมา มัน มันออกมาแบบนี้คือไม่ได้นะ โอ้ย กลัวมากเลยค่ะ เป็นสุ่มเพชรนี่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ไป สิบครั้งสุดท้ายของไม่ เอ้ย อันนี้พอมีลุ้นอยู่ <laughs> สุ่มกี่ครั้งนะ เจ็ด เจ็ดสิบใบ เจ็ดสิบใบออกมาครั้งเดียว <laughs> ไม่ได้บอกว่าน้ำตาจะไหลกว่ามันจะออกมาตอนแรกคิดว่า อันเนี้ยจะแห้งแล้วสิ โอ้ยจะออกตัวอะไรอ่ะ มันก็ต้องออกตู้มันสิ ใช่ไหม อุ้ยมาอันแรกเลย ต้องตู้แล้ว ต้องมาแล้วกระต่ายอ่ะ โอ้ ไม่จริง ไม่จริง โอ้ย ก็เห็นว่าเราใช้ใบตั๋วสุ่มแต่มันก็คือทำกับเราเกินไปนะ เอาจริงๆอะ อยากรู้ว่าเขาอัพแพดเกลือเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยแบบว่าตอนสุ่มเนี่ย โอ้ดูดิ มีสักตัวไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย อีกสักตัวเมื่อกี้เราไม่นับนะ <laughs> ใช่ไหม
Oh no!
ตัวนี้ก็ไม่อยากนับ เอ้ย ได้เหมือนไม่ได้อะจริงๆอะ ความทรงจำเก่าๆมันเริ่มจะกลับมาแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเพชรกันเลยดีกว่า อยากจะรู้แล้วมันจะออกไม่ออกเดี๋ยววันนี้ให้มันออกทีเถอะ ไป สิบครั้งแรกสำหรับตั๋วเพชร อืม อุ้ยสองตัวแอบมีลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ออกเธอ ออกเธอ โอ้ย สคริปต์สิ เหลืออะไร โอ้ยไม่เสร็จเพชรที โอ้ยดูดิ น่าน้อยใจมากดูบอกว่าเศษมีแค่สองอัน บอกเลยว่าตอนนี้คลิปนี้จะเป็นแบบว่าเป็นการคร่ำครวญมาก <laughs> มา ครั้งที่สอง โอ้ย สองครั้ง สองครั้ง มันมาสองตัว โอ้ อ้าว ไม่จริง ไม่จริง เหมือนมันให้เพชรเราเยอะแล้วมันก็เพิ่มความเกลือเยอะเหมือนกันนะเกม <laughs> โอ้ย ปวดหัวแล้วเนี่ย มา ต่อเลย อืม มันจะออกไม่ออก ออกไม่ออก เออ แต่ว่าไม่ออกแบบเหมือนเหมือนรอบเมื่อกี้นั้นที่ขอให้เป็นแบบว่าหน้าตู้ ขอหน้าตู้เถอะ อ๋อ <laughs> หัวร้อนนี่หัวร้อนจริง ไข้ขึ้น <laughs> เป็นการสุ่มจนสุ่มจนไข้ขึ้น โอ้ย ออกมาอันแรกเลย อืม มาไหม <laughs> โอ้ <laughs> ทุกคนต้องเห็นนะ แม็ก <laughs> มันจะออกมาอีกทำไมอ่ะ มันจะให้ทำสิบดาวหรือไง โอ้ย เศษก็ได้ เศษพอออกไหม เฮ้ยเศษก็ไม่มีหรอ ไม่ มัน โอ้ย ถ้าตัวนี้สิบดาวได้ก็คงสิบดาวไอ้ตัว คัสตาร์ดรุ่นที่สามเนี่ย โอ้ยอะโวคาโดอีกแล้ว ออกบ่อยมากอะโวคาโดแบบว่าเจอบ่อยมาก อะไรอ่ะคุกกี้พูกา โอ้ยแต่ละอัน <laughs> ไม่ได้ดีใจเลยอ่ะ ปะ ต่อ เราอย่ารีรอเลยดีกว่า อืม อ่า มันเหมือนมาล่อซื้อเราตอนเนี้ย มันเหมือนมาล่อซื้อ <laughs> จริงๆ ตอนนี้มันเหมือนมาล่อซื้อจริงๆนะ เฮ้ยอ่ะ มันจะออกกี่ครั้งอ่ะ โอ้ โอ้ ฟิงฟิง ลอยไปถึงดวงจันทร์เลยลูก กระต่าย น้องกระต่าย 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 อยู่ไหน ออกมาทีออก โอ้ย ได้มาแต่เศษ โอ้ย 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 เปิดแต่ละทีนี่ก็ลุ้นหัวใจเหรอ จะวายอยู่แล้ว บีบหัวใจเหลือเกิน นี่แหละ น้องกระต่าย น้องกระต่าย ใช่ไหม โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่เราสุ่มตู้มันจริงอะเนี่ย เฮ้ย พี่ครับ พี่ครับ เอ้ย ออกมาแค่นี้เองเหรอ ในความรู้สึกเหมือนตอนสุ่มตอนไหนนะ ตอนสุ่มพาเฟ่หรือเปล่า ความรู้สึก ความทรงจำที่มันแบบว่าคุ้นๆ เหมือนตอนเราสุ่มพาเฟ่หรอว่าก็เออบรมเกลือแบบเกลือเกลือ โอ้ย มีใครสุ่มแล้วแบบว่าได้ ทีทีไหม หรือว่าเป็นเหมือนกัน <laughs> โอ้ย มาต่อเลย ครึ่งทางของเรา อันนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าเกลือ หัวร้อนจริงอะนะอ้าวเริ่มหัวร้อนจริงแล้วว่าของจริง มา เกินครึ่งทางแล้วเราว่าปะเราต้องไปต่อสุดทาง งบที่ตั้งไว้ขอตอนนี้คือไม่กล้าดูเลยอะ งบที่ตั้งไว้มันจะออกไหมอ่ะจริงๆ มันจะออกแบบว่าออกให้เราไหมตอนนี้คือไม่หวังกับการปั้นแล้วขอให้มันออกสักตัว <laughs> ดาวหนึ่งมันจะถึงไหมเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบโอ๊ยตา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 ย อ๋อได้เศษมาแล้ว อู้ ขอให้ตัวออกมาเถอะคุกกี้ผู้กล้า สักครั้งค่ะ โอ้โอ้ใจไม่ดีอ่ะตอนนี้ใจไม่ดีไม่ดีมาก อืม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  ออกมามา
君も同じ
โอ้ยลูกก็จะออกมา
お空にまんまるお月様。お口にも
อยากจะบิดเกมมากเลยอ่ะดูเกมดิเป็นก้อนๆเลยอ่ะอยาก
まんまるお月様。
<laughs> กว่าจะออกมาลูกโอ้ย โอ้ย อีกสักตัวไหม ออกมาอีกสักตัวเถอะแพ็คเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบเศษเนาะ โอ้ยสุดท้ายน้องก็ออกมา ออกมาแล้วหนึ่งตัวโอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งแบบว่าลุ้นจะตายแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย มันจะตายแล้วจริงๆแบบว่ามันออกยากออกเย็นถ้านับตั้งแต่เราสุ่มตั๋วก็คือเจ็ดสิบใบนี่ก็โห ก็เยอะเหมือนกันนะ มัน พูดยากมากเลยตอนนี้คือแบบว่าเกลือแบบเกลือไม่รู้จะเกลือยังไงคือแห้งมากอะปะ เกลือแล้วไงเราก็สุ่มต่อไปสิ <laughs> โอ้ยมันออก โอ้ โอ้โห skip สิครับ โอ้ยเศษมาแค่สองอันเองอะโอ้มีละอุ้ยราสเบอร์รี่อีกอันเดียวก็จะได้ อัพแล้วเนาะโอ้ยมาอีกสักเศษสิราสเบอร์รี่ เหือดแห้งมากจริงๆ ป่ะ ต่อ โอ้ยสองอันแอบลุ้นสองอันแอบลุ้น ตอนนี้คือบอกว่าอยากเบะปากมองบนมาก <laughs> อยาก ดูดิโอ้โหมันแบบ โอ้โหดูดิ มี โอ้ยมีน้องมะม่วงออกมาแซมๆเนาะเศษโอ้ยแย่แย่ตอนนี้คือแบบว่า ใจสลายเหลืออีกสองครั้งสุดท้ายงบที่เราตั้งไว้อือหือ อือหือพูดได้คำว่าอือหือมา โอ้โห โอ้มันล่อซื้อ มันล่อซื้อจะร้องไห้แล้วเนี่ย มันล่อซื้อ โอ้ skip สิเหลืออะไร อือหือ โอ้ย อีกสี่เศษเนาะ อีกสี่เศษโอ้ยสุ่มครั้งสุดท้ายที่ตั้งงบไว้โอ้ยตอนนี้คือหัวร้อนไม่กล้าสุ่มต่อคือคิดแล้วแน่นอนว่าถ้า ถ้าจะสุ่มแบบจนสุ่มจนหมดอ่ะ ก็คงไม่ถึงห้าดาวอ่ะ <laughs> ห้าดาวน่าจะแบบว่ายากอ่ะโอ้มา ครั้งสุดท้ายขอจบแบบสวยๆแล้วกันนะ <laughs> ขออีกสักตัวได้ไหมอ่ะขออีกออกอีกสักตัวเถอะ โอ้ยแอบมีลุ้นสองอัน <laughs> ลุ้นกับบ้าเลยล่ะ ลุ้นกับบ้าเลยล่ะโอ้ย โอ้ทุกคนบอกว่าตอนนี้คือคลิปมันคลิปที่โวยวายที่สุดใช่คลิปโวยวายว่ามันออกมาแค่ครั้งเดียวอะ ใครไม่โวยวายว่างอะโอ้โหแล้วดูดิเศษมันก็ อืมโอ้โห ดูดิดูดิทุกคนดูดิไม่อยากออกสักครั้งอะ อืม อีกครั้งนึงนะครั้งสุดท้ายจริงๆครั้งสุดท้ายแบบ มา โอ้ โอ้ยออกมาตัวเดียวแบบนี้ โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะไม่ <laughs> ไม่น่า พอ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  มาเดี๋ยวเราไปดูตัวกันก่อนดีกว่าตัวที่เราได้มาโอ้ยแต่ว่านางฟ้าทะเลกับตัวเพียวไม่ออกมาเลยค่ะ ออกมาแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตัวที่ทำแล้วโอ้ยเนี่ยน้องมะเดื่อก็โอ้โห
ホルンを吹いて朝を起こそう。
มะเดื่อเราได้สองดาว <laughs> อยู่ดีๆมะเดื่อก็ได้สองดาวแบบงงๆ
もっと遠くまで駆け抜けよう。
ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้ทำ ดูดิ อือหือ อยู่ดีก็ได้สองดาวเฉยๆ มีตัวอื่นอีกไหมอ่ะ โอ้เนี่ย ราสเบอร์รี่เหลืออีกดาวอีกเศษชิ้นเดียวเราก็จะได้สามดาวแล้วนะ โอ้น่าเสียดายมากจริงๆนี
こっちにもあっちにもおいしい。
่ แต่ว่าตัวน่ารักจริงๆแบบอุ้ยดูดิ แก้มแบบว่ามุยมุยอยากดูอยากดู อยากบีบแก้มน้องมากเลยอ่ะดูน่ารักมาก อืมโอ้ยดู <laughs> รูป skill ก็น่ารักแบบว่าเป็นกระต่ายน้อยเด้งดึงดังดึงดังโอ้ยดูเลยโอ้ยโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปสุ่มหาน้องกระต่ายบนดวงจันทร์ถ้าทางน้องจะอยู่ไกลแสนไกลจากเรามาจริงๆ เราก็ <laughs> น้องไม่ออกมาแบบว่า เยอะๆให้เราก็ตามที่หวังเลยออกมาแค่ครั้งเดียวก็เออแอบเศร้าเหมือนกันนะถ้าทางยังไม่ถึงวันที่น้องลงมาจากจากดวงจันทร์มาบนโลกเนาะมันก็เลยออกได้มาแค่นี้โอเคงั้นวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ